สวัสดีท่านผู้จรวยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พอ พารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวครับ พบกับในรอบของวันอังคารที่4กรกฎาคมเนาะ วันอังคารที่4แนวทางจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับ มาสรุปแนวทางวันจันทร์ที่3เนาะ จันทร์ต้นเดือนกรกฎาคมใครเฮงไกลปังซีนอยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับ277ล่าง70พิเศษครับ788ล่าง75ปกติครับ894ล่าง60 VIP 644ล่าง35เป็นไงล่ะ2266มาเลยครับ778844วาซาน นะให้66ฮานอยไปอะไรไปออกลาว66ให้88ลาวมาอะไรมาฮานอย แอดต้องขออนุญาตไปกินยาสักหน่อยหนึ่งละเริ่มเบลอละสลับกันไปมั่วหมดละ อ้าวยังไงก็ ยังมีเด่น7เด่น6เนาะมาทำงานอยู่2รอบนะครับ ยังไงก็ให้อภัยเนาะ ยังมี70นะ0770เนี่ยเห็นไหม มาอยู่ VIP นี่นะนู่นไปเฉพาะกิจนู่นนะโอ้ยเนาะ อ้าวเจาะก็ยังปังปุเย่อยู่เนาะเห็นไหมนี่ให้60เลยนะ เด่นวันนี้บางวันมาเป็นคู่แอดบอกแล้วเนาะมาเป็นคู่ให้ตลอดเลยอ้าว มา70 75 60ตามแต่ปกติผมมีเข้าไม่หลุดครับ2ทุ่ม3ของพัฒนาครับ524เลขไหล524เนาะออกอะไรครับ67166มา6671ตายครับโดนลาวน็อกกลางอากาศเลยรอบนี้ขออภัยครับวันพุธจะแก้มือให้ซาสมเลยทีเดียวครับมาลุ้นกันต่อครับกับแนวทางสีนมัดรวมครับในรอบวันอังคารที่4กรกฎาคมเนาะ แนวทางสีน้อยมัดรวมนะครับ สุดจอพิฆาตสีน้อยของเราเช่นเคยครับ ความเฮงความปังมีให้ทุกวันเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ปังในรอบวันจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวหรือฮานอยเนาะ แหม่ให้เบิ้ลนี้ไม่แตกเลยเนาะวันจันทร์แหม่เบิ้ลตัวที่ไม่แตกเลย เหนือสิ่งอื่นใดโอ้โห แม่ เป็นช่วงที่แอด มีงานออกแบบเข้ามาก็สมองก็จะไม่ว่างเท่าไหร่เนาะ ผิดก็ขออภัยครับผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถูกผิดก็ต้องขออภัยเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อ้าวมาดูกันต่อครับสำหรับวันอังคารที่4อะไรก็เป็นไปได้ครับ เฉพาะกิจครับ96พิเศษ64ปกติ13 VIP 81มา มันจะสลับรอบอีกไหมวันนี้นะตรงรอบไว้ก่อนนะคู่เด่นนะครับ มองคู่เด่นแล้วก็ไปตรงรอบเนาะสลับรอบไว้อีกทีหนึ่งเนาะถ้าชอบก็ไขว้รอบกันได้เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับในตารางสีน้อยเนาะ3418เลขบ้านแอดด้วยนะ3418เป็นไงล่ะเลขบ้านแอดด้วยนะ เลขมงคลด้วยจ้ะ มาวันนี้อะไรก็เป็นไปได้ยังไงเลขบ้านต้องมาเพราะเมื่อวานเนี่ย894มา3ตัวตรงๆแอดโมโหอยู่ นะ อ้าวฝากให้เป็นแนวทางครับ3311นะครับสายเบิ้ล ก็ลองให้3ตัวดูไม่รู้นึกสนุกอะไรเนาะก็อยากให้ก็ให้ <laughs> 3ชุดนี้ให้ไปเฉพาะกิจปกติ VIP เนาะ ชุด3ตัวเนี้ยอ้าวลองดูครับฝากไว้เป็นแนวทางเด้ออ้าวขอให้ปังทั้งสี่หน่อยวันอังคารเย็นย่ำร่ำรวยกันต่อครับขอบคุณที่ติดตามคุณรับชมครับ กดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินปังตลอดครับ